ประเด็นแรกครับ ประเด็นที่ ทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะนายวิรัชกัลยาศิรินะครับ อดีตสสสงขลา พรรคประชาธิปัตย์ ได้ออกมาให้ข่าวว่า พร้อมจะยื่น กกต.เอาผิดนายก รวมถึงรัฐมนตรี อีก สิบหก ท่านนะครับ พร้อมกับ จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคเพื่อไทยตัดสิทธินางสาวยิ่งลักษณ์ ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมมองว่าสิ่งที่คุณวิรัชกัลยาศิริรวมทั้งสมาชิกประชาธิปัตย์กำลังดำเนินการนะ โดยอ้างว่า ท่านนายกยิ่งลักษณ์รวมทั้งรัฐมนตรี ในส่วนของเพื่อไทยเนี่ย ส่อขัดรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งเรื่องนี้จากการประชุมทีมกฎหมายก็พบว่าไม่ได้ขัด รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แต่อย่างใด เพราะว่า อำนาจในการที่จะขยายพรบความมั่นคงเป็นอำนาจของครม.คือคณะรัฐมนตรีมีอำนาจนะครับ ซึ่งไม่ได้เป็น ไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ที่เป็นข้อห้ามแต่อย่างใด เรื่องนี้ก็แค่เป็นเกมการเมืองที่นายวิรัช รวมถึงสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ต้องการจะยื่น ให้กกต.รวมถึงยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ที่อ้างว่าจะยุบพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะการขยายพรบความมั่นคงนั้น ก็ค่อยเป็นเกมการเมือง เพื่อลดความน่าเชื่อถือ ของนางสาวยิ่งลักษณ์รวมถึงรัฐบาลรวมถึงให้กระทบกับคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่ผมมองว่าเป็นการกระทำที่ ในทางการเมืองเขาเรียกว่าน่าจะเป็นการกระทำที่ต่ำช้าสามาน ในลักษณะที่ตัวเองเนี่ย บอยคอตการเลือกตั้ง และที่สำคัญสมาชิก พรรคประชาธิปัตย์ก็จะไปร่วมขึ้นเวทีในการชุมนุม ในการที่จะล้มรัฐบาล นางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ว่าเวทีทั้งแปดเวทีในขณะนี้ก็ยังมีกลุ่มสมาชิกประชาธิปัตย์เป็นอดีตสส นี่คือการกระทำที่ผมมองว่าฝ่าย ประชาธิปัตย์เองสมาชิกเนี่ย สนับสนุน ร่วมกับสมคบคิด กับนายสุเทพกับพวก ที่ถูก ศาลอาญาออกหมายจับในข้อหากบฏไปแล้ว นี่การกระทำเหล่านี้นะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้ามีการร้อง นางสาวยิ่งลักษณ์รวมถึงรัฐมนตรีที่ในส่วนของเพื่อไทยไม่ว่าจะร้องกกต.หรือร้องศาลรัฐธรรมนูญเราก็จะมีการดำเนินการที่จะ ฟ้องกลับในข้อหาร้องเท็จนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมเชื่อว่านายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์รวมถึงสมาชิกพรรคเพื่อไทยอยู่ในส่วนที่ในครม.ที่มีมตินะครับ ก็ ไม่มีความผิดทางกฎหมาย และที่สำคัญก็ การออกพรบความมั่นคงผมเชื่อว่าในการขยายต่อไปก็เป็นเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนในการดูแลสถานการณ์ทั้งประชาชนเองทั้งผู้ชุมนุมเองนะครับวันนี้ถ้าไม่มีกฎหมายพรบความมั่นคงหรือพรบพิเศษกฎหมายพิเศษเนี่ย วันนี้สถานการณ์น่าจะ ลุกลาม บานปลายโดยเฉพาะการกระทำของนายสุเทพกับพวก แล้วก็ยังมีสมาชิกประชาธิปัตย์เนี่ยที่ไปขึ้นเวทีสนับสนุนเนี่ย ที่ไปยึดสถานที่ราชการไปตัดน้ำตัดไฟ กระทรวงทบวงกรมและหน่วยงานต่างๆเนี่ยเป็นการข่มขู่คุกคามเจ้าหน้าที่ รวมถึงกระทบต่อเจ้าที่ข้าราชการรวมถึงกระทบกับประชาชน นะครับผมเชื่อว่านี่คือเป็นการกระทำที่สุจริต และก็ไม่ขัดมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ส่วนเรื่องต่อมาครับผมก็ได้รวบรวมหลักฐานนะครับ โดยเฉพาะการ ชุมนุมของนายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกในนามกกปส แล้วก็ยังมีนายอภิสิทธิ์ไปขึ้นเวที ซึ่งเป็นแกนนำประชาธิปัตย์เป็นหัวหน้าพรรค รวมถึงการ ที่มีอดีตสสประชาธิปัตย์และยังเป็นสมาชิกพรรคหลายท่านนะครับต่างกรรมต่างวาระ ได้รวบรวมหลักฐานเป็นตั้งแต่การชุมนุมมาร่วมเกือบสามเดือนแล้วเนี่ยก็พร้อม ที่จะยื่นต่อ คณะกรรมการการเลือกตั้งให้มีการยุบพรรคประชาธิปัตย์ อันนี้เรา ไม่ใช่ ลักษณะเหมือนร้องเพื่อเป็นเกมการเมืองนะครับไม่ใช่ผมยืนยันว่าเป็นการร้องโดยใช้สิทธิ์ ทางกฎหมายที่เห็นว่าการกระทำเหล่านี้เป็นการกระทำที่ กระทบ ต่อความสงบสุข ของพี่น้องประชาชนที่สำคัญนายสุเทพเทือกสุบรรณ ถูกศาลอาญาออกหมายจับในข้อหากบฏ และก็ผู้ชุมนุมที่เป็นแกนนำกลุ่มกปสที่เป็นอดีตสสประชาธิปัตย์หลายท่าน ถูก ตั้งข้อหาและมีหมายเรียกจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ และวันนี้พฤติกรรมก็ยังมีการกระทำผิดที่ซ้ำซากต่างกรรมต่างวาระเพราะนั้นเรื่องนี้นายอภิสิทธิ์ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคเป็นกรรมการบริหารพรรค ต้องมีส่วนในการ ที่จะต้องมีการห้ามปรามสมาชิกไม่ให้ร่วมการกระทำผิดหรือร่วมขึ้นเวทีในการชุมนุมแต่ปรากฏว่าวันนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายครับ ก็ยังร่วมชุมนุมหลายเวทีตั้งเวตั้งแต่เวที ตรงศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ เวทีราชดำเนินหรือเวทีต่างๆที่ตั้งในขณะนี้ซึ่งปรากฏทั้งภาพทั้งคลิปซึ่งผมได้รวบรวมหลักฐาน เอกสาร ซึ่งมีเอกสารรวมเกือบพันหน้านะครับ ก็จะยื่นต่อกกต.ซึ่งคาดว่าจะยื่นได้ในสัปดาห์หน้านะครับ ซึ่งให้กกต.พิจารณาที่จะว่า นายอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์ทำผิดพรบพรรคการเมืองนะครับ และที่สำคัญยังผิดต่อการสนับสนุน ที่จะเป็นการล้มล้างการปกครองในระบบประชาธิปไตยตามมาตรา หกสิบแปด อีกนะครับ แต่อันนี้ในร้องในเรื่องผิดพรบพรรคการเมือง ซึ่งส่งผลต่อให้การยุบพรรค